สวัสดีครับผม เดี๋ยวจะมา reaction นะครับ trailer สุดท้ายของหนังที่กำลังจะเข้าช่วงคริสต์มาสนี้ เป็นหนังไทยอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องดูนะฮะ ชื่อว่าวอนเธอนะฮะ ก็เป็นกระแสมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดู trailer สุดท้ายครับว่าจะเป็นยังไงครับ ไปดูกันเลยครับ
I want you guys to do the presentation of the research of the speech sound.
เพลงมัน สนุกอะ
ไปเลยไปดูนู้นเลย
ภาพสวยนะฮะ เรื่องนี้แบบดูแล้วแบบโทนสีภาพหรืออะไรต่างๆดูดีเลยอะ ต้องเป็นวัยรุ่นก็ต้องมีตีกันต่อยกันไปดูคอนเสิร์ต ก่อนแต่คอนเสิร์ตโควิดด้วยไปเที่ยว
ไม่ต้องมองกล้องบ้างก็ได้
มีความรักอะไรอย่างงี้ ฟ้า สาริกาครับเป็นลุคที่แตกต่างจาก How to ทิ้งมากเลยครับ โอ้
บิวมีแฟนเป็นผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงด้วยอะ
รักเรื่อง
แม่จะว่าไง
อืม
ไม่ค่อยปรับ
เป็นไบเซ็กชวลอะไรอย่างงี้
ออกเสียง
ไม่เอา
รักจนงอหัวไม่ขึ้น
Merry Christmas
รักทุกคนได้หมดถ้าสดชื่น
อ่ะ
มาช่วงคริสต์มาสพอดีนะมี Merry Christmas
เป็นแฟนกับเราแล้วเนเน่
อืม
เป็นแฟนกัน แล้วสรุปว่าเนเน่จะเป็นแฟนใครเนี่ยดูแบบ หลายคน มีความเศร้า
พ่อ เคยอกหักปะ
อืม
เคยดิ
เจ็บไหม
เจ็บ แต่ก็ยังดีที่ได้บอก แต่พ่อว่ามันเหมือนเสี้ยนตำอะถ้าเรากลั้นใจเอามันออก เจ็บแล้วก็หาย
คม เพื่อนตามเจ็บแล้วก็ หายถ้าเอาออกนะ
ปล่อยให้มันยังค้างยังคานานแค่ไหนที่ทนกันมาแล้วต้องทนกันไป
ชีวิตวัยรุ่นนะฮะ
สั่งเหมือนกันเลย
บางที เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรไปมากกว่าการที่ได้เจอคนที่รักหรอกเนาะ
เพราะความรักไม่ได้มีด้านเดียว ว้าว เฮ้ย trailer นี้ดีนะเนี่ยนะฮะ ดูแล้วก็มีความน่าสนใจเลยแหละนะฮะ เขาบอกประโยคนึงมาที่น่าสนใจอ่ะ ความรักของเราเราเลือกเองนะครับ ต้องไปดูว่าสุดท้ายเนี่ย ตัวละครแต่ละตัวเขาจะเลือกอะไรเนาะในชีวิตของเขานะ แล้วมันเขาสามารถเลือกในแบบที่เขาต้องการได้หรือเปล่า เขาจะสมหวังในสิ่งที่เขาตั้งใจไหม หรือว่าสุดท้ายเนี่ย ความรักเนี่ยมันเข้าข้างเราเปล่า โชคมันเป็นใจให้เราสมหวังในความรักนั้นไหมนะฮะ เพราะมีตั้ง4ตัวละครนะฮะ เป็น4เรื่องราว 4มุมมองนะครับ แล้วก็ได้ข่าวว่าแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีโทนสีภาพที่ค่อนข้างแตกต่างกันด้วย ผมรู้สึกว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจเลยทีเดียว แล้วก็เป็นโปรแกรมหนังไทยที่ปิดท้ายปีได้อย่างแบบว่า วัยรุ่นต้องมาดูอะไรเงี้ย นะฮะก็ถือว่าแบบใครจะบอกรักกันช่วงคริสต์มาสหรือว่าช่วงฤดูหนาวอะไรต่างๆจะพากันไปเที่ยวปีใหม่หรือว่าไปดูหนังอะไรเงี้ยเรื่องนี้ก็น่าจะเป็นโจทย์แรกๆเลยที่จะต้องตอบโจทย์เพราะว่าตอนเนี้ยจะเห็นว่ามีหนังตลกอย่างอีเลียมซิ่งเอยมีไอ้คนหล่อลวงเอยจาก GDH อะเนาะที่แบบว่า มีกระแสความแบบโอเคอาจจะได้ตังอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแอนิเมชัน Demon Slayer อะไรเงี้ยที่แบบว่าโอ้โหได้ตังถล่มทลายแต่มันยังไม่ได้มีหนังรักเลยนะครับที่แบบโอ้ยถ้าจะไปเดทกันหรือว่าจะไปที่นั่นที่นี่ไม่รู้จะไปเที่ยวไหนต่างจังหวัดก็ <laughs> จะไม่มีตังหรือว่าขี้เกียจไปหรือว่าต้องไปเจอนั่นเจอนี่ขี้เกียจไปเจอพร้อมกับคนอื่นรถติดรถอะไรอย่างเงี้ยนะวุ่นวายอะไรเงี้ยก็ไปดูหนังนะครับวอนเธอก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่สุดแล้วนะในวันนี้นะฮะก็ดูตัวอย่างนี้ผมก็รู้สึกว่าน่าดูขึ้นเยอะมากเลยถ้าเทียบกับตัวอย่างแรกเพราะตัวอย่างแรกผมก็ยังรู้สึกว่ามันจะมีความแบบไม่ธรรมชาติอะไรอยู่บ้างอะไรเงี้ยแต่ตัวที่2เนี่ยผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่าสนใจเลยก็คือว่าตัวเพลงประกอบอย่างเพลงวอนเนี่ยวอนเธอเนี่ยนะฮะวอนเธอเดอเดอเดออย่างเงี้ย มันติดหูอ่ะแล้วชื่อเรื่องเองมันก็ติดปากอยู่แล้วอ่ะนะฮะพอมาเป็นตัวเลือกที่3เนี่ยทางแบบตัว trailer ที่3ที่แบบว่าเราเห็นเลยว่ามันคือเรื่องราวของวัยรุ่นนะมันก็จะมีสุขทุกข์เศร้า อะไรปะปนกันไปนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นว่า สุดท้ายมันก็คือเรื่องราวของความรักที่สอนให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะเติบโตมากขึ้นแล้วก็เราได้เห็นมุมมองเรื่องราวซึ่งจะแทนถึง4ตัวละครซึ่งแน่นอนว่าในโลกของพวกเขา4เรื่อง4มุมมองเนี่ย ผมว่ามันคงต้องมีการ cross over อันนี้ที่ผมหวังว่าจะได้เห็นนะคือเป็นการแบบ cross over ที่แบบว่าอาจจะอยู่สถานการณ์เดียวกันที่เดียวกันแต่ว่าอาจจะแบบเลือกเล่ากันคนละมุมมองหรือเปล่านะฮะถ้าเกิดว่าเขาเล่ามาตรงนั้นเนี่ยคงน่าสนใจเลยทีเดียวเพราะว่าเราก็จะได้เห็นหลายวิธีคิดหลายมุมมองซึ่งมันก็เป็นเรื่องของเรื่องราวของชีวิตของความรักของครอบครัวของอะไรต่างๆเหมือนกันมันก็จะมีช่วง trailer ที่เขาพูดถึงว่าเอ๊ะ คุยกับตัวละครที่เป็นพ่อแม่หรืออะไรเงี้ยที่แบบว่าเฮ้ยฉันจะชอบผู้หญิงผู้ชายอะไรเลยได้ไหมหรืออะไรต่างๆฉะนั้นผมเลยเดาหินๆว่ามันคงต้องมี part ของความเป็นครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไม่ใช่แค่เรื่องของวัยรุ่นธรรมดาแน่นอนนะครับผมเอาล่ะตัวอย่างนี้ก็ค่อนข้างที่จะบอกอะไรเยอะพอสมควรแต่สำหรับผมก็ยังถือว่าตัวเรื่องก็ยังเดาอะไรไม่ออกมากนักฉะนั้นคงต้องไปหาคำตอบในโรงหนังแล้วก็ตัวเพลงเอ่ยตัวภาพเอ่ยตอนที่ผมได้ดูหนังตัวอย่างนี้ในโรงเนี่ยผมว่ามันดึงมากเลยมันดูแล้วแบบโหโคตรน่าดูอะไรเงี้ยนะครับฉะนั้นก็หวังว่าหนังเรื่องนี้จะออกมาดีนะครับแล้วก็ถ้าดีเนี่ยก็ขอให้สำเร็จตามที่ค่ายหนังต้องการนะครับผมหรือว่า คนดูแฟนคลับอะไรอย่างเงี้ยมากมายก็ค่อนข้างจะหวังไว้เหมือนกันว่าเฮ้ยนี่คือหนังปิดโปรแกรมท้ายปีที่จะทำให้เรามีความสุขได้อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ในวิกฤตหนังไทยหนังต่างประเทศที่ฉายไม่ได้เลยต่างๆเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนความหวัง <laughs> น้ำบ่อสุดท้ายของปีนะครับ เป็นความหวังบ่อสุดท้ายที่เราหวังว่าจะได้ดูอีกหนึ่งงานคุณภาพที่เป็นหนังไทยคนไทยนะฮะที่ได้ทำงานหนังฉายโรงขึ้นมานะครับ เอาละก็เชียร์นะครับ เดี๋ยวถ้าดูแล้วจะมารีวิวให้ฟังนะจ๊ะนะครับ ส่วนตัวตัวเองแล้วเนี่ยอยากดูเลยนะครับรู้สึกว่าเป็น target เลยนะ พูดเรื่องวัยรุ่น พูดเรื่องวัยความรักที่จะต้อง move on หรืออะไรต่างๆ ที่จะต้องมีความ หน่วงหน่วงแบบรักหรือรักไม่ได้หรือไม่ได้รัก หรือว่าเลือกไม่ได้หรือไม่ได้เลือกอะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ จั่วหัวโปสเตอร์ต่างๆ ที่เขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูหนังตัวเต็มแล้วจะมารีวิวกันครับผม ฉะนั้นใครที่จะรอดูรีวิวรอฟังเต็มๆ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe นะ BIG NAPAT Viral Story หรือช่อง NapatSL นะครับ เราจะมีคลิปหนังเรื่องราวต่างๆ เล่าสู่กันฟังมากมายนะครับผม ก็มาคุยกันในช่องผมได้นะครับ หรือใครดูตัวอย่างนี้เสร็จแล้วรู้สึกยังไงบ้างก็เม้นกันเยอะๆนะจ๊ะ หรือว่ามาพูดคุยกันก็ได้นะ โอเคครับผม แล้วเดี๋ยวพบกันหลังจากที่ดูจบครับ ไปก่อนครับ สวัสดีครับ